โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวไอเทมชิ้นใหม่นั่นก็คือ soul trap หรือว่ากับดักวิญญาณนั่นเองครับผมก่อนอื่นเราไปดูที่วัตถุดิบก่อนละกันเนาะสำหรับ ไอเทมชิ้นนี้ก็อยู่ในหน้าอุปกรณ์สนับสนุนนะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็คือ นี่ ถุงมือ strength สามอันละร้อยห้าสิบแล้วก็ recipe recipe เจ็ดร้อย ส่วนตัวผมมองว่าไอเทมที่ใช้ออกมันก็ค่อนข้างดีนะคือมันใช้ไอถุงมือที่บวก strength ให้ตัวแบบ support ได้มีเลือดเยอะมากก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวตั้งต้นที่ดีแล้วก็เอาไปต่อยอดเป็นอันนี้ได้แต่ว่าผมมองว่าตัว recipe มันค่อนข้างแพงเกินไปหน่อยเจ็ดร้อยเนี่ยถ้าลดมาเหลือห้าร้อยจะดีกว่าไหม แล้วก็ เรามาดูที่ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ก็คือเมื่อมีศัตรูฮีโร่ตาย เมื่อมีฮีโร่ศัตรูตายนะรัศมีหนึ่งพันรอบตัวคุณคือประมาณสักเนี่ยที่เขาบอกเลยประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าตายในวงเสียวขาวเนี้ยเราจะได้ชาร์จมาหนึ่งชาร์จสะสมได้สูงสุดสองชาร์จ แล้วก็สถานะที่ได้รับของไอเทมชิ้นนี้เมื่อเราซื้อมาแล้วก็จะบวก strength แปดเพิ่มเลือดเยอะดีนะแล้วก็ ฟื้นฟู mana ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ support แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ ที่ มันค่อนข้างจะคล้ายกับยาแดงซะเหลือเกิน ก็คือมันจะทำให้เรา เพิ่มเลือดได้สามสิบต่อวินาทีภายในเวลาสิบสองวิก็จะเพิ่มเป็นสามร้อยหกสิบ คุณสมบัติก็คล้ายๆยาแดงเลยครับถ้าโดนตีก็จะโดนยกเลิกทันทีเดี๋ยวลองใส่นะปุ๊บตอนนี้ผมซื้อมาใช่ไหมมันก็จะมีชาร์จติดมาให้หนึ่งชาร์จอย่างต่ำเลยแล้วลองใช้ดูปุ๊บนะเห็นไหม มันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมาเห็นป่ะทั้งหมดสิบสองวินาทีแล้วผมลองเอานิมโฟล่าตีไปปุ๊บ นี่ไงตัวก็จะหายเขียวทันที แล้วก็ผลก็จะหายไปมี cooldown ทั้งหมดยี่สิบวินาทีนะครับใช้ mana ยี่สิบห้าระยะก็แปดร้อยชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ ระยะนี่มันผมไม่รู้ว่าอันนี้คือระยะแปดร้อยรอบตัวเราหรือว่า ระยะตรงแสดงว่า หนึ่งพัน น่าจะไกลกว่านี้ครับผมอืมอันนี้น่าจะเป็นแค่แปดร้อยไอ้วงกลมรอบตัวเราอะ หนึ่งพัน ก็ประมาณสักนี้แล้วกันอ่ะตรงนี้จากตัวเราถึงตรงนี้ก็โอ้โหหนึ่งหน้าจออะไกลอยู่นะ ประมาณเต็มเต็มหน้าจอเราเลยที่เราจะได้ชาร์จมาเวลามีศพฮีโร่อีกฝ่ายเกิดขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาลองทดสอบดีกว่าว่าถ้าผมฆ่าได้ ผมจะได้รับชาร์จเพิ่มมาหรือเปล่า ปุ๊บน่าสงสารนิมโฟล่าจังเลยก็เรียบร้อยไปเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วผมสำหรับนิมโฟล่าเดี๋ยวผมลอง spawn อีกตัวหนึ่งแล้วกัน spawn อีกสักสองตัวแล้วมาลองดูกันว่าชาร์จมันเต็มที่สองจริงหรือเปล่า น่าสงสารเจ้านิมโฟล่าอืมตอนนี้ก็สองชาร์จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลองดู ปุ๊บ อ่าชาร์จเราก็ตันที่สองชาร์จอย่างที่บอกไว้ครับผม อือฮึ ก็ตามที่เขาบอกไว้ละ <laughs> สำหรับไอเทมชิ้นนี้เดี๋ยวผมลองวิเคราะห์แล้วกัน มันเป็นไอเทมที่ดีหรือเปล่าผมมองว่ามันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีนะ แต่ผมคิดว่ามันดีในโหมด normal มากกว่าโหมด ซี เอ็ม เพราะว่าโหมด ซี เอ็ม อ่ะไอเทมมันค่อนข้างไปไวกว่า normal คือ normal ยี่สิบนาที จี พี เอ็ม เราอาจจะสักประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เอ้ย สองร้อย พอ support แต่ว่าถ้าเป็นในโหมด ซี เอ็ม เงี้ย จี พี เอ็ม เราอาจจะทะลุไปถึง สามร้อย ถึง สี่ร้อย ห้าร้อย ได้ก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเป็น support ก็ตาม ผมเลยมองว่าไอเทมชิ้นนี้มันไม่คุ้ม แต่ถ้าเป็นโหมด normal มันอาจจะคุ้มอยู่ก็ได้นะ เพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าของจะไปไกลแล้วก็ patch ใหม่ยาแดงไม่สามารถใช้รัวๆได้แล้ว cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้ support เพื่อนได้ดีขึ้นนะผม แล้วก็ถ้าเราฆ่าไล่บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้ชาร์จมาใช้เรื่อยๆ อือฮึส่วนตัวผมมองว่าก็ดีนะ ราคาก็ไม่แพงด้วย มันจะไปแพงตรง recipe นี่แหละ ไอ้ตรงตำรานั่นแหละตั้งเจ็ดร้อยเนี่ย แล้วก็ไอเทมที่ใช้ทำมันก็ดีนะ บวก strength เหมาะสำหรับ support ดีก็ <laughs> ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้แล้วบอกผมได้นะว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม อือฮึกับดักวิญญาณ soul trap ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับไอเทมชิ้นใหม่ก็สำหรับไอเทมชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรก็เราติดตามชมมาได้เลยครับ ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ bye จ้า bye จ้า bye bye ลาก่อนนะครับผม bye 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 bye.